กัดจากธรรมชาติก็แน่นอนคือพวกคนที่ผิวแห้งกร้านหรือว่าแบบไม่ค่อยดูแลรักษาผิวระหว่างที่นอนก็ควรจะต้องใช้ตัวนี้เลย เพราะว่าการนอนเนี่ยก็คือเป็นการที่จะต้องบำรุงผิวให้ได้ดีที่สุดในขณะที่เรานอนหลับนะคะ
แมน นี่เลยค่ะสำหรับเซตนี้ค่ะมี 6 ชิ้น
เออเยอะแยะใช
มี 6 ชิ้นรับรองค่ะว่าคุณภาพแบบนี้ถ้าคุณไปซื้อข้างนอกนี่หมื่นกว่าบาทแน่นอนนะคะโดยเฉพาะตัวเซรั่มนี่แพงขนาดเลยถ้าตกข้างน่อกแต่ว่าสำหรับเซตนี้ค่ะราคาเท่าไหร่คะน้องนัทคะ
่ อืม ใช โอ้ย6ชิ้นนี้ค่ะ ราคาเพียงแค่ 6,300 บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ติ๊ก
โอ้
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้ย
<laughs> แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้ย
ถ้าคุณสมัครสมาชิกนะคะ ก็แค่ 200 บาทสมัครสมาชิกเนี่ย ก็ลดไปเลยเหลือเพียง 4,635 บาทอ่ะตบมือดังๆค่ะ
โอ้ย
ถูกมาก
4,000 กว่าบาทรับไปเลย 6 โต 6 โตนั่นแล้วมีเซรั่มอีกต่างหากโอ้ยตายนะคะอยากได้บักแห้งบันนี้โอ้ยตายจบรายการจะต้อง
เออ 6 ตัว ครบเลย
present อย่างแน่นอนจะต้องบอกว่า
โทรมาเลย
โทรมาโหลด
โทรมาโหลด โทรมาโหลดเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
คุณผู้ชมนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจแล้ว 6 ชิ้นนี้นะคะเซตเดียวสวยทั้งหน้าเลย
แม่แล้วค่ะยังรับคะแนนไปเลยค่ะ 1,545 คะแนนสามารถที่จะขึ้นตำแหน่ง
โอ้
VIP ทันทีส่วนตำแหน่ง VIP คืออย่างก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับทีมงานของเขาได้
ใช่หรือจะถามพวกเราในช่วงหน้าก็ได้
ฉะนั้นนะคะ
เดี๋ยวพวกเราจะมาเกริ่นๆให้คุณผู้ชมดูพบกันในช่วงหน้านะคะ
แม่แล้ว
คุณภาพของกาแฟโดยทั่วไปแล้ว จะมีแต่ความหวานกับความมันของครีมเทียม แต่วันนี้เจอแล้วครับเพียวรีคอปรสชาติไม่เหมือนกับกาแฟอื่นๆ และเมื่อได้มาศึกษาในสรรพคุณแล้วยังมีวิตามินดูแลร่างกายของเรา
แต่พอมาเจอเพียวริคอปพอมาทำกาแฟเย็นดิฉันรู้สึกว่าเข้มข้นหวานมันอร่อย เวลาดิฉันดื่มระหว่างวันทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็อิ่มทั้งวันเลยค่ะ
คือก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสทดลองใช้พวกกาแฟควบคุมน้ำหนักต่างๆ รสชาติเนี่ยไม่อร่อยเลย รู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยเราลดน้ำหนักอะไรไปสักเท่าไหร่ กาแฟเพียวริคอฟเนี่ยรู้สึกแตกต่าง คือเรื่องรสชาติของเขาเนี่ยมันสามารถทานง่าย กลมกล่อมหอมมันนะครับ มีส่วนผสมของพวกโอเมก้า 3 วิตามิน A วิตามิน B แคลเซียม ช่วยเสริมสร้างพลังงาน ช่วยเสริมสร้างคุณค่าให้กับร่างกาย อิ่มได้ในระหว่างวัน ช่วยควบคุมน้ำหนักไปในตัวทำให้ผมมาประทับใจในกาแฟเพียวไลท์แล้วก็ดื่มเป็นประจำทุกวันครับ
สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 086 045 8118 หรือ 086 045 8448
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ช่วงเพียวไลฟ์พารวย
เอาละค่ะนะคะกลับเข้ามาพูดคุยกันในช่วงสุดท้ายช่วงที่เขาจะมาแนะนำค่ะวิธีการสร้างรายได้แบบง่ายๆผู้ใดนะคะที่อยากจะมีรายได้เสริมแบบง่ายๆนะคะรับรองค่ะคุณจะต้องติดอกติดใจนะคะในสายงานของเขาอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเพราะว่ามีหลายท่านโทรกันเขามาถามว่าเอ๊ะอยากจะสมัครสีเฮดจังใดกันแน่นะคะและจะต้องเสียค่าสมัครเท่าใด เพราะว่าบางท่านเนี่ยเคยเหตุกับหม่องอื่นมาค่าสมัครก็อาจจะหลายพัน
อืม
และหมองนี่จักพันมีการถามได้จักพันก็บอกเลยค่ะว่าบ่ถึงพันค่ะโมเมนเลขหลักพันอย่างแน่นอนค่ะค่าสมั่ครแค่200
อืม จักพัน ใช
บาทเท่านั้นค่ะน้องนัทค่ะโห
200 บาทถูกมากๆเลยอืม
แม่นนะคะ 200 บาทนี้ได้อีหยังกันแน่ค่ะน้องนัทค่ะ
โอ้ยเยอะแยะมากมายค่ะคุณผู้ชมบางคนนะคะอยากก็คือถามกันเนอะว่าแบบได้อะไรบ้างวันนี้เราเลยทำเป็นแบบอย่างนี้เลยค่ะ
แม่น นี่เลย ได้ ID card
ID card ค่ะอย่างนี้อย่างนี้นี่นี่นี่อยู่กับพี่ติ๊กนี่นะคะ
นะคะ นี่ เป็นการแสดงว่าเฮานะคะเป็นนะคะสมาชิกของเพียวไรแล้วก็มีนะคะเป็นนะคะรหัสไว้สำหรับนะคะเช็คโบนัสเช็คคะแนนเช็คสายงานเช็คได้เบิร์ดสามารถเช็คได้คุณอยู่ต่างจังหวัดคุณก็สามารถเข้าไปเช็คในอินเทอร์เน็ตได้
อืม อืม
นะคะบ่ต้องเดินทางมาถึงกรุงเทพและนี่เลยสมุดนะคะแคตตาล็อกขอบอกเลยภูมิใจนำเสนอเพราะว่าด้านในจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้คุณได้รู้กันบ่ว่าจะเป็นสถานที่ตั้งนะคะของออฟฟิศของเฮานั่นเองใบรับรอง
ค่ะ เอกสารรับรองอืม
ค่ะ ด้านในก็จะเป็นขั้นตอนการทำสวยต่างๆโดยวิธีง่ายๆอยู่บ้าน
ค่ะ ใช
มีรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าของเฮาว่ามีส่วนผสมของอีหยังซอยในเรื่องของอีหยังแน่ราคาเท่าใดสมาชิกเท่าใดคะแนนเท่าใด
่ สินค้า ใช
นี่เองค่ะนี่เลยรับรองค่ะว่าถ้าคุณมีเหล่มนี่คุณไม่ต้องโทรเข้ามาถามเฮาเลย
่ ใช่สามารถดูมันละเอียดมากมันละเอียดมากเลย
เพราะว่ามันละเอียด นี่เลยนะคะด้านในมีสินค้าทุกอย่างของเฮาเลยก็ว่าได้นะคะฉะนั้นท่านใดที่สมัคร200 บาทรับไปเลยนะคะสมุดแคตตาล็อกเล่มนี้พร้อมกับ ID card นั่นเองค่ะ
ค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะพี่ติ๊กอย่างที่สองของเราคือ
แน่แล้วค่ะ นี่นะคะเลย
ซื้อสินค้าราคาสมาชิกลดไปเลย 20-25% ค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะพี่ติ๊กบางที่แบบลดแค่แบบ
ค่ะ แมน
5-10% น่ะมันน้อยอ่ะ
มาแล้วนะคะสำหรับน้องติ๊กนะน้องติ๊กคิดว่านะคะการที่ไปซื้อของที่ดีนะคะมีคุณภาพแถมยังลดขนาดนี้กับคุ้มค่าแล้วกับค่าสมัครแค่ 200 บาท
เออ อืม ก็เนี่ย ที่เราบอกกันไปแบบที่แล้วคุณผู้ชมเนี่ย6ชิ้นเนี้ยคือมีเซรั่มมีทุกอย่างบำรุงผิวหน้าคือครบเซตเลยนะก็เนี่ย
แมน ค่ะ
ราคาสมาชิกอยู่ที่ 4,635 บาทเองอ่ะคือถูกมากๆเลยสมัครสมาชิกก็แค่200แล้วลดอีกตั้งเยอะอ่ะแล้วก็ได้กลับไป้ใช้แล้วอย่างที่พี่ติ๊กบอกหนูว่าได้รับเป็นคะแนน
นะ โอ
VIP เลยขึ้นตำแหน่ง VIP เลย
แม่แล้วนะคะท่านใดอาจจะสงสัยเอ๊ะว่าคะแนน VIP คืออย่างนะคะสินค้าทุกสินค้าของเขานะคะจะมีคะแนนให้นะคะซึ่งในหนังสือแคตตาล็อกเนี่ยจะบอกเลยว่าถ้าคุณซื้อกาแฟคุณจะได้คะแนนจากคะแนนถ้าคุณซื้อเซตนี้คุณจะได้สักคะแนนนั่นเองค่ะและคะแนนเหล่านี้ก็จะสะสมนะคะเพื่อขึ้นตำแหน่ง
บอก อืม ใช่
VIP
ถูก
บางท่านอาจจะงงว่าตำแหน่ง VIP มันสำคัญชะไหนตำแหน่ง
ค่ะ
VIP นะคะเป็นตำแหน่งที่จุดสามารถโทรเข้ามาถามกันได้นะคะเพราะว่า
<laughs> อุ้ยสายอยากรู้
เพราะว่าอย่างเพราะว่าไม่อยากจะว่าวนะ ตรงนี้เพราะว่านะคะ เวลาของเขามันเหลือน้อย
มันมีจำกัดใช่
แม่แล้วมันจำกัด
เนี่ยยกตัวอย่างคุณผู้ชมเนี่ยจะมีแบบว่าสมมติเป็น
นี่เลย ค่ะ
night cream ตัวนี้ใช่ป่ะคะก็จะเป็นราคาเต็มอยู่ที่ 1,200 แต่ PV เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 300 นั่นเองก็จะมี PV บอกอยู่ตรงนี้นะคะ
แมน
ทุกๆสิ่งทุกอันเลย ทุกสินค้าเลยอ่ะต่อไปค่ะ
ค่ะ
ก็ที่เราบอกไปก็เหมือนเดิมซื้อสินค้ารับแต้ม
เย้
PV สะสมก็ PV แบบเมื่อกี้ที่บอกไปก็ยิ่งคุณซื้อมากบอกต่อมาก
ค่ะ
หรือว่าลูกทีมคุณเนี่ยทำงาน work มีคนซื้อใช้จ่ายตลอดเวลา ก็จะสามารถขึ้นแต้มที่แล้วก็รับมาเป็นเงินปันผลได้
แม่แล้วค่ะ และต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ บอกตอนนะคะสองคนได้ผลตอบแทนกลับคืนมานั่นเองค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกใครไปค่ะว่าเขากินดีใส่ดีเขาก็แนะนำให้สองคนนะคะ มากินมาใส่มาสมัครนั่นเองค่ะ เมื่อสองคนนี้เหตุแบบที่เขาเหตุเครือข่ายมันก็จะเกิดนะคะ แล้วในอนาคตอันไกลนี้ก็จะมีผลตอบแทนนะคะ เกิดขึ้นกับเขาเยอะแยะมากมายเลยก็ว่าได้
อืม
คือว่ามันเป็นแค่สองสายงานเท่านั้น
ใช
มันก็เลยเป็น่เรื่องที่ง่ายที่มันจะโตนะคะ อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วที่พิเศษไปกว่านั้นเลยค่ะคุณผู้ชมนอกจากจะสมัครสมาชิกถูกได้อะไรหลาย ๆ อย่างไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญอยู่ตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
นี่เลย
คือเขาไม่กดดันไม่บีบคั้นเวลาและยอดซื้อ
อีกต่างหาก
ซึ่งเป็นสิ่งที่โอเคกับคนที่อยากขายของขายตรง แล้วก็ทำงานแบบ MLM มาก ๆ เพราะบางบริษัทหรือว่าบางสิ่งที่เขาต้องบังคับยอดบังคับการขายบังคับว่า
ค่ะ บีบคั้น
ต้องมีการไปบริษัททุกๆนี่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 ก็จะรู้สึกกดดันไม่อยากทำบางคนยังไม่ได้ใช้สินค้าเลย
นี่
แต่ว่าไปขายก็ขายไม่ได้ถูกไหมคะแต่อันนี้คือขอบอกก่อนเลยนะคะ
แมน
ว่าเขาต้องให้ใช้สินค้าก่อนถึงจะไปขายถึงจะไปบอกต่อได้ แล้วก็จะสามารถแบบขายได้แบบโอเคสินค้าดี
ค่ะ ก็แค่ว่าวเรื่องจริงที่เขากินเขาใส่แล้วมันดีจังใดให้ทายถอนให้คนรอบข้างได้ฟังกัน แค่นั้นล่ะค่ะสองคนค่ะรับรองค่ะว่าคุณในเงินตอบแทนกลับมาเยอะแยะมากมายแน่นอนนะคะ
ค่ะ
นี่เลย
เน้นการทำงานเป็นทีมเพียงสองสายงาน
สองสายงานเขาแนะนำมาสองคนกับสองสายงาน
อืม
เขาแนะนำมาสองคนก็แตกกันไปนะคะ
อืม
เป็นสายงานและเป็นทีมและทีมของเขาก็จะโต
ค่ะ
นั่นล่ะค่ะมือนั่นล่ะค่ะรับรองค่ะว่าคุณจะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ
ใช่
นะคะ อันนี้เขาบ่ได้ว่าในเรื่องสิ่งที่เป็นไปบ่ได้เขาบอกในเรื่องสิ่งที่นะคะ มันเกิดขึ้นได้ง่ายได้นะคะ
ได้จริงด้วย
และต่อไปเลยนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เลย
อ่า ลูกทีมบอกต่อได้รับผลตอบแทนเพิ่มทวีคูณค่ะ
นี่นะคะเมื่อสองคนของเขาที่เขาแนะนำมานะคะ บอกต่อกันไปนะคะ ผลตอบแทนมันก็จะกลับสู่เขาเยอะแยะมากมายทวีคูณเลยก็ว่าได้
อืม อืม
นะคะ เรื่องง่ายๆค่ะ
เหมือนเป็นต้นไม้เนอะแบบ แย่แตกแขนงไปเรื่อยๆอะค่ะ
อย่างนี้อะไรแตกออกมาอย่างนี้นะคะแล้วคนที่อยู่นะคะคนที่เป็นเฮาเนี่ยมันก็จะได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดเลยที่อยู่ด้านล่างของเฮา
ใช่ อืมใช่
ฉะนั้นนะคะก็แค่กินได้ใส่ของดีนะคะในราคาถูกแล้วบอกต่อแล้วมีเงินกลับมาใส่คุ้มค่าอีหลี
ใช่คุณผู้ชมบางคนนะอาจจะอยากสงสัยอะไรก็ตามนะก็คืออยากให้โทรมาถามรายละเอียดหรือว่าแบบขั้นตอนอะไรต่างๆนะคะแล้วก็คือเบอร์พี่ติ๊กเนี่ยก็สามารถโทรได้เนอะมีคนโทรเข้ามาเยอะแยะมากมายเหลือเกิน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เอาเป็นว่านะคะขอคนที่สนใจในตัวสินค้าหรือว่าสนใจในสายงานเท่านั้นสำหรับคนที่โทรเข้ามาประสงค์อย่างอื่นก็อย่าโทรเถอะนะคะเห็นใจกันแน่นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโทรเข้ามาน้องติ๊กเลยนะคะที่เบอร์
<laughs>
0927747154 ขอย้ำอีกเทื่อนะคะ092ค่ะ7747154นั่นเองค่ะสามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นั่นเองค่ะหรือว่าจะโทรเข้ามาเพื่อร่วมทีมกันก็ได้เช่นเดียวกันและตอนนี้ค่ะน้องนัทค่ะรู้สึกว่าเวลาจะเบิดลงแล้ว
อืม อืม อ๋อเวลาจะหมดลงแล้วอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าเราพูดไม่เพียงพอไม่เข้าใจมากพอโทรมาถามพวกเราได้เลยนะคะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามพวกเรานะติดตามพวกเราได้ใหม่นะคะในทุกๆวันเวลาเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ